มันเป็นลำโพงเกาะบลูทูธใช่ไหมฮะ
ก็ใช่ครับ
แล้วไหนเมื่อกี้จะเอาอะไรให้ผมดูหน่อยขอดูหน่อยดิกล่องดนตรีอะไร
ตัว อ๋อ
อ่าไหนขอดูหน่อยฮะ
ตัวตัวนี้คือผมว่าหวงมาก
คือขายเหรอไม่ขาย
ขายขายครับ
ฮะ
แต่ขายมันต้องต้องให้มันกระชากใจที่ตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยครับพอเวลาเปิดขึ้นมาปุ๊บ อันแน่
แล้วอะไร อะไรหมุนหมุนอยู่เนี่ย
Music Factory อันนี้จะเป็นตัวเด็กๆเขากำลังไขลานเพื่อให้เครื่องมันทำงาน
อ๋อเขาขายลานเหรออันนี้ไม่ขาย
อ่าแล้ว ขายครับขาย
อ๋อนึกว่าหวง
ถ้าได้มากพอ <laughs> ได้มากพอก็ขาย
โอ้โหสวยเออ
ไอ้ตัวนี้มัน work ตรงไหนเนี่ยปุ๊บพอปิดปุ๊บนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันจะมีใส่ฐานด้วยแล้วเปิดสวิตช์
ปิด อ่าฮะ
คือเวลาเราเราเราเปิดสวิตช์เนี่ยคือมันต้องต้องค่อยๆฟังผมว่าไม่ไม่น่าจะรายละเอียดจะเก็บไปได้ครบนะ
เออ
คือคือเวลาเราถ้าถ้าไม่เปิดสวิตช์เนี่ยครับ เนี่ย
ขายลานก็ได้
เนี่ยมันจริงๆมันไขลานครับ เนี่ย
นะฮะ
ถ้าฟังดีๆนะอันนี้คือไม่ได้เปิดสวิตช์แต่พอเปิดสวิตช์ปั๊บ มันจะเหมือนก็มี amp เล็กๆอยู่ในตัวแล้วเสียงมันจะมีมิติมากขึ้น
อ๋อใช่ใช่มัน ถ้าเปิดสวิตช์ใช่ป่ะต้องใส่ถ่าน
แล้วเสียงมันเพราะใช่ใช่ ใช่ครับแต่แต่ถ้าแต่ถ้าไม่
มันเหมือนขยายขยายอย่างเมื่อกี้
ใช่แล้วมันมีกันเพิ่มรายละเอียดของเสียงเข้าไปมันทำให้เสียงมันดูมันน่ารักขึ้นนะครับมันมีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
แต่ตัวนี้ก็น่ารักเนาะกล่องน่ารักน่ารัก
ใช่ครับ ตัวนี้อยู่ที่สองพันสองครับ
ของมันสองเขาเอาไว้แค่นี้เหรอ
ใช่ครับ เออแหม
ไม่เอาเอาไว้ใส่วงใส่แหวนอะไรไม่ได้เลยเหรอ
จริงๆก็ได้ก็วางวางเอามาแขวนดู
อ๋อ
ตามนี้ก็ได้แล้วแต่เราจะ create นะครับ
อ๋อเอาแค่นี้เลย
โอ้แต่แค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ
อ๋อผมนึกว่าโอ้โหใช้ประโยชน์อะไรได้มากกว่านี้อ๋อ
โอ้โหคือแหม
ล้อเล่นนะฮะ
อ่านี่มีรถไฟมีอะไรมีขึ้นมาเต็มเลยครับตอนนี้
โอ้รถไฟก็มีอ่ะแล้วตรงนี้เป็นไงฮะ
เออลำโพงไอ้ตัวบลูทูธนี่ก็คือมันมันอย่างนี้ครับก็คือต้องต่อสัญญาณอย่างตัวนี้ปิดปุ๊บ
บิดปุ๊บ
อะไรอย่างเงี้ยผมก็ต่อต่อตัวนี้อยู่ครับ
ต่อสัญญาณใช่ไหมไหนมันเชื่อมสัญญาณบลูทูธได้เลยเหรอฮะ
ได้ได้เลยครับเนี่ยเดี๋ยวโทษนะครับเดี๋ยว
อันนี้ยี่ห้ออะไรทาดาทาดาเอ็กโปใช่ป่ะ
ใช่ครับธดา มันมันจะเป็นแบรนด์ไทยนะครับตัวนี้
อ่าฮะ
แต่คุณภาพสุดยอด
เป็นลำโพง Active
ใช่แล้วก็ไม่แพงด้วย
ก็คือว่า organize เขาฝากขาย
เออใช่ครับ
หรือว่าไงหรือว่าคุณขายเองของคุณ
เออ organize organize ครับช่วยช่วย
เองอ๋อ organize คือเขาเขาเลิกกิจการไปแล้วเขาก็เลยมาฝากขาย
เออพอดีเขาเขาอ่าพอดีช่วงนี้งานน้อยเขาก็เลยรู้สึกว่ามันเก็บไว้เดี๋ยวไม่ไม่อยากให้มันเสียสักอะไรแต่
โอเคอยากให้คนได้เอาไปใช้เป็นลำโพงสิบห้านิ้วเลยเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย
ใช่ครับแต่มัน มัน มันมีตัวตัวที่ตัวที่ยังไม่ได้ใช้ก็มีนะครับ
เนี่ย อ๋อก็คือว่าอันเนี้ยสภาพดีเลย
ใช่ครับสภาพดีแต่แต่ตัวนี้ตัวนี้คือตัวที่ที่มามาเปิดเออก็คือเออเปิด
เนี่ยอันเนี้ยสิบห้านิ้ว ลองให้ดูแต่ว่าขายด้วย
อ่าใช่ครับ ขายด้วยครับแล้วก็จะมีตัวที่
เป็นเหมือนลำโพงมือสองว่างั้นเถอะ
เอ่อตัวนี้นะครับ
ขายในราคามือสอง
ประมาณนั้นครับแต่แต่ก็อาจจะไม่ได้นี่มากเพราะสภาพมันดีนะครับแต่แต่แต่จะมีให้แน่ๆคือขา
สภาพดี ฮะ
ขาเนี่ยครับ
หมายถึงว่าขานี้ให้ให้เลย
ใช่ใช่ครับให้เลยครับ
ไอชุดเนี้ยให้เลย
ใช่ครับ
อ่ะชุดเนี้ยทั้งชุดเนี่ย
ก็คือไม่ต้องซื้อขาเพิ่มแล้ว
ก็มีขาแล้วก็มีลำโพงสิบห้านิ้ว
ครับแล้วก็ตัวนี้พอเวลาต่อมันจะง่ายครับเพราะมันก็แค่นี้ครับผมก็มามาที่เชื่อมต่อโทษครับเป็น
ไหนฮะ เชื่อมต่อตัวไหนฮะ
เอ่อตัวนี้ครับมันก็บลูทูธใช่ไหมครับ
บลูทูธใช่
เนี่ยอย่างตอนนี้ผม mix เวลาไอ้ก็คือมันเป็นตัว Mixer ศูนย์หนึ่ง
ไหนใช้
ตัวนี้ครับ
อันนี้คือชื่อตัวนี้ใช่ไหมฮะ Mixer ศูนย์หนึ่ง
ใช่ครับชื่อตัวนี้เลยครับ
เกาะแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เกาะแล้วเปิด YouTube ได้ไหมฮะ
เออได้ครับได้
ผมต้องขออนุญาตเปิดช่องผมนะ
เออโอ้เดี๋ยวนะ ได้ได้ครับเอาช่องไหนดีครับ
ผมจะจะได้ยอดวิวไม่ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อา
แม่เดี๋ยวเดี๋ยว
dadmom ฮะ
ดัด
มันเป็นเพลงมันมันมีเพลงถ้าเกิดจะลองเครื่องเสียง
dadmom เลยเหรอครับ
D A D M O M พ่อกับแม่ไงฮะ
อ๋อ
ครับมีไหมครับ
เนี่ย
มี
ตายแล้วไม่ขึ้นนะครับ
า
แหมยังยังฮะยังสัญญาณมันช้ามันจะ dadmom for focus อะไรป่ะฮะ
อ่าใช่ครับ
คุณคุณว่าเฮ้ยมันไม่ขึ้นนะครับ
ฮะต้องขึ้นสิครับเน็ตมีไหมครับ
นั่นสิเดี๋ยวนะแป๊บนึงขออนุญาตแป๊บนึงอ๋อใช้เกินข้อมูลขีดจำกัดมันครับมันเลยก็ได้ล็อก
อ๋อ
ไม่น่า
ก็คือว่าขายอยู่เท่าไหร่ฮะทั้งชุดนี่
เออ
สองพัน
ตอนนี้ที่เขาฝากอยู่มันอยู่ที่ประมาณห้าพันนะครับ
เขาจะเหมา ประมาณห้าพันเนาะลดต่อรองได้ไหม
ครับ เออลดได้แต่ไม่ลองอีกแล้ว
เอาราคาพิเศษ อ๋อ
<laughs> ไม่ไม่อาจอาจจะได้อีกนิดหน่อยอ่ะนิด
อ๋อนี่โอ้โหนี่
เอ้ยเอ้ยคุณคุณนะ
โอ้โหนี่ลำโพงนี่เดี๋ยวนะนี่ครับช่อง
ครับ
dadmom นะฮะคุณยังไม่เคยติดตามผมเลยนะฮะ
อ๋อโอ้คือ โอ้
ผมมาถ่ายหลายหนแล้ว
คือ ยังยังไม่เคย
ขอโทษนะฮะ
โอ้
ล้อเล่นล้อเล่นนะนี่นี่ผมผมมีเพลงอันนี้คุณเกาะแล้วใช่ไหม
ตายแล้วพระเจ้า จะ จะเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าผมจะลองตรงนี้นะฮะ
ครับ
อ่าลองดู
แอมบิเพอร์ขจัดกลิ่นเหม็นที่คุณไม่รู้ตัวเพิ่ม
โอ้โหโอ้โหมีโฆษณาอีกต่างหาก
เอาตายแล้วจะติดลิขสิทธิ์ไหมฮะ
ความหอมให้รถคุณ
ฮะไม่เป็นไรฮะมีโฆษณาโฆษณาช่องผมเอง
นี่
โอ้เฮ้ยเสียงใช้ได้นะ
ครับ
อันนี้ผมเปิดจากบลูทูธนะก่อนได้ไกลไหมลองลองถอยมาหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อไกลครับสิบเมตรครับถ้าตามข้อจำกัดของบลูทูธมีเสียงไหมเหรอครับ
เดี๋ยวนะ มี มีเสียงไหม มี อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงมีปุ่มไอ้พวกนี้คือปุ่มเสียงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมันจะตัว
เดี๋ยวผมลองลองปิดก่อนนะ
ได้ครับ
ผมปิดปิดสุดเลยก็คือศูนย์นะ
เอ่อสูตรมันมันจะเป็นลบลบลบกว่าเลยครับ
อ่าลบอ่า อันนี้ผมเปิดสักอันนี้คือสุดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับสุดแล้ว
อ่าผมเปิดขึ้นไปสักหน่อยนะ อ่าไม่ไม่ต้องมีไม่ไม่มี set bass set มันมันเป็นอยู่แล้วเนาะ
มีมีครับมีจะ set set ก็ได้มันจะมาที่ตัวนี้ครับก็คือพอเวลาป๊อปเราก็กดกดเลือกฟังก์ชันเสร็จแล้วก็หมุนไปเนี่ยครับ
อ๋อโอเคไม่ไม่เป็นไรฮะ อ่าโอเคมันเซตได้ว่างั้นเถอะ
อันนี้ก็อ่าเซตได้แล้วก็คือเซตได้ทั้งเบสทั้ง treble แล้วก็ทั้งไอตัวเอ่อ center แล้วมันก็เซตให้มันเป็น wall ก็ได้เป็นมอนิเตอร์ก็ได้
อ๋ออันนี้มีช่องเสียบสองลายเสียบไม้ได้ตรงนี้เสียบไม้ได้อีก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
สองลายมีมี volume ต่างหากใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
เสียบแสดงว่าเสียบกีตาร์ได้ด้วยสิตรงนี้
เออได้ครับ
เนี่ยลายเนี่ยเสียบกีตาร์ได้เนาะ
จริงๆมันเลือกได้แต่ผมไม่ไม่แน่ใจว่ามันเสียงมันจะเป็นยังไงนะเพราะว่ายังไม่
อ่าอันนี้ผมลองเปิดเสียงประมาณนี้นะ
โอ้โหนี่ดังนะครับเนี่ย
ดังไหม
โอ้
โอ้ อ่ะลองโอ้ดังมาทางนี้คุณรีรีเสียงกับนี้ได้ไหมฮะ
เอาเอาได้ครับ
อ่ารีเสียงกับเครื่อง
นึกว่าให้เต้นประกอบด้วยปกติไม่เคยเต้นไม่เคยดูเนี่ยได้ครับ
เพิ่มเสียงลดเสียงได้ใช่ไหมฮะ
ลดแต่ผมลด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 
อ๋อโอเคมา เดี๋ยวลดเสียงแล้วลองดูว่ากอดได้ไกลไหมขนาดนี้นะฮะระยะขนาดนี้สบายๆ
มันได้ประมาณสิบเมตรนะครับข้อจำกัดของบลูทูธ
นี่นะ อ่ะลองลองดูทางนี้ฮะอ่ะประมาณนี้เนาะเราจะได้ไม่จะได้คุยกันรู้เรื่อง
อันอันนี้ประมาณสี่เมตร
อ่าสี่เมตรสบายๆเลย
เอาเหลือๆเลยครับ
อ่ะลองอ่ะคราวนี้ลองเปิดเสียงเลยครับเดี๋ยวเราเราลองเสียงกันเนาะ เสียงดีนะ ไม่ไม่มีแบตในตัว
ไม่มีครับ
ก็เสียบไฟ
ใช่ครับเสียบ
ใช่ไหมฮะ เสียบไฟเนาะนี่นะนี่นะผมเปิดกับตัวนี้จริงๆเนี่ยผมหยุดให้ดูเห็นไหมผมหยุดเนี่ยน่า
ใช่ครับ อ่า
นี่นะครับ
เดี๋ยวต้องตัดวันที่วันที่ปฏิทินมันยืนถือด้วย <laughs> จะได้รู้ว่าไม่ได้ตัดมา
ก็คือ อ่า ก็ก็คือว่า
ครับ
ขายทั้งชุดเลย
ทั้งชุดครับทั้งชุด
มีกี่ตัวฮะ
เออสองตัว
สองตัวแต่เขาอยากได้สักสิบตัวทำไงเนี่ย
โอ้ต้องไปซื้อ
ซื้อ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้แต่ไม่ได้ราคาแล้วเลย
อ่ะ อันเนี้ยอันนี้เดี๋ยวผมลองดู เอ่อราคามือหนึ่งมันเท่าไหร่อ่ะห้าพันกว่าบาทหกพัน
น่าจะเจ็ดเจ็ดพันกว่านะครับประมาณ
เจ็ดพันเหรอฮะ
เจ็ดมันเจ็ด
ใช่ไหม
เฮ้ยหรือว่าผมไม่แน่ใจเพราะพอดีที่
เหรอ
อ่าเดี๋ยวลอง
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังแล้วกันเดี๋ยวลดลดเสียงสักนิดนะฮะเดี๋ยวดูไปดูรุ่นเอาแล้วกันเนาะ
ครับได้ฮะลองลองคิดดูว่าพอดีผมผมก็ไม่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 ค่อยจะ
เออ เอางี้แล้วกันก็คือใครสนใจเนี่ยผมว่าใครสนใจลองคุณลอง search ดูรุ่นตรงนี้แล้วกันว่าราคามันเท่าไหร่
เอ็กซ์ ห้า ดี เอส พี ครับ
เนาะเนี่ย Tada Pro เอ็กซ์ หนึ่งห้า ดี เอส พี เนาะ
ของของไทยผมว่าคุณภาพมันโอเคเพราะว่าเพิ่งเปิด
อ่าเนี่ยห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะฮะสเปคก็คือว่าแต่ว่าที่พิเศษคือตรงนี้ได้ขา
ได้ขาใช่ครับ
ขาเนี่ยประมาณพันหนึ่งอยู่แล้ว
ขาเท่าไหร่
นะฮะขาขาเขาขายกันประมาณไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดร้อยพันหนึ่งอยู่แล้ว
อ่าฮะใช่ครับ
เนาะ
แล้วเป็นอลูมิเนียมด้วยครับผม
อลูมิเนียม
ใช่ครับ
อลูมิเนียมอลลอย
อ่าอลูมิเนียมอลลอยครับ
อลลอยอลูมิเนียมอลลอยเป็น
คือจะเอาเลย
stainless steel อะไรเงี้ย
แหม
<laughs> นี่
รวมกันมั่วเลย
นี่นะฮะก็คือมาดูได้ที่ The Paseo
เดี๋ยวพาซิโอรามคำแหง
หรือว่าโทรมาก่อนเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรให้ใต้คลิป
ได้ได้ครับได้ครับ
นะครับ
มาที่ที่เดียวกันนั่นแหละครับ
อ่าที่ก็คือเป็นร้านจักรยานนะฮะก็คือถ้าสนใจเนาะ
ใช่ครับตอนนี้มันจะได้ชื่อร้านใหม่แล้วชื่อ
เอ่อ
Arty World
อาร์ตี้เวิลด์
โลกของผม
จริงเหรอฮะโอ้โห
เพราะว่าเพราะว่ามันจะเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นของที่ผมชอบทั้งนั้น
ฮะ ใช่แล้วลำโพงนี่ชอบด้วย
และลำโพงนี้ชอบด้วย
โอ้โหนี่เห็นไหม
คุ้มแล้วตัวเดียวเปิดแต่ถ้ามีสองตัวเปิดสเตอริโอได้ซ้ายขวาแยกได้แล้วเปิด
อ๋อสาสามารถต่อได้ต่อได้เลยฮะ
ใช่แล้วบลูทูธไลน์เดียวแล้วก็ต่อเปิดได้หมด
อ๋อยังไงฮะถ้าเกิดเป็นสเตอริโอก็คือ อีกตัวหนึ่งก็ active เหมือนกัน
มันจะเปิด ใช่ครับก็คือเปิดให้ให้มัน
ก็คือต่อจากช่องนี้เหรอฮะต่อโยงไปเหรอ
ยังมีมีสี่ตัวไม่ไม่มันเป็นมันเป็นตัวใช้สัญญาณในตัวบลูทูธเหมือนกันครับ
หมายถึงว่าเกาะตัวเดียว
ใช่ครับ
หมายถึงว่าสมมุติว่าตอนนี้มีอยู่สองตัวก็ก็สามารถเกาะสองตัวอะไรเกิดอะไรขึ้น
อ๋
ฮะ
อคือแหมไอ้ตรงนี้เดี๋ยวผมต้องลองดูเรื่องเรื่องสายอีกทีนึงฮะ
อะไรฮะ
เพราะพอดีอาจจะแบบถามมันไม่หมด
อ๋อโอเค
แหมพอดีมันไม่ใช่ของผมนะครับเขาฝากมาอีกที
อ่าแต่ไม่เป็นไรเขาฝากให้คุณ
ก็เลยก็เลยทั้งหมด
ดูให้ดูแลให้ใช่ไหมฮะ แล้วเสียงดีนะนี่ยังเปิดเสียงไม่สุดเลย
ยังครับนี่เปิดได้นิดเดียวเอง
เรา เราจะลองไหมลองตรงนู้นไป เอาเอาตรงนี้พอแล้วคุณเปิดเสียงมือถือให้สุดเลยนะเมื่อกี้ผมเปิดเสียงนี้นิดเดียวเองนะ
ใช่ครับ
โอ้ รอรอ
ขออนุญาตเดี๋ยว
รปภมาแล้วครับ
ใช่เดี๋ยวได้แล้วลอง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 เสียงครับพี่
อ่าโอเคก็คือว่าตรงเนี้ยมือถือเนี่ยเรายังขึ้นไม่สุดเลยนะเนี่ยแค่แค่ตรงนี้เอง
ยังยังเนี่ยยังครึ่งเดียวเองครับ
แต่ว่าไอ้วอลลุ่มตรงนั้นผมก็นิดเดียวเองนะ
เฮ้ยทำไมคลิปนี้มันเพลงมันเยอะจังเลยครับ
อ่าใช่ไหมฮะ
เพลง อันนี้มันเป็นมิวสิกวิดีโอใช่ไหม
ถูกต้องคุณสามารถทำได้เลย
แหม แหมไม่น่าตอนแรกนึกว่าเป็นรีวิวอ๋อที่เราเป็นมิวสิกวิดีโอถึงเลือกเปิดอันนี้ครับ
ถูกไหม อ่ะ นี่นะฮะก็คือ ถ้าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิป
ครับได้ครับ
แล้วก็ปัก location ไว้ให้มาขนไปได้เลย
ครับ เอ่อได้ครับได้
มีสองตัว
จะเอาสองตัวแต่แต่ต้องต้องบอกก่อนล่วงหน้านะครับ
ถ้า สองตัวคือขา
เพราะว่าของมันไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ
อ่า
เพราะว่าที่นี่มันเก็บเยอะไม่ได้ผมก็เลยไม่ได้เอา
ไม่ ก็คือโทรมาก่อนโทรติดต่อแล้วนัดมาก็คือว่ามีขาสองตัวเหมือนกัน
อ่าโทรมาแล้วเดี๋ยวผมก็เตรียมของไว้ ใช่ครับ
แล้วก็ลำโพงสองตัว
ครับแล้วไม่ต้องซีเรียสนะครับมาดูก่อนแล้วชอบค่อยซื้อครับถ้าชอบอ่าครับถ้าชอบ
มาดูก่อน มาลองฟังก่อนต่อบลูทูธก่อน
ไม่ชอบค่อยมาซื้ออย่างอื่นในร้านผมก็ได้ครับ
อ่าเหรอแล้วมีอะไรขายบ้างอะ
โอ้มีเยอะครับ
อ่ะที่ผมเห็นก็มีจักรยานผมมาซื้อจักรยานคุณเนี่ยกี่คันแล้วไม่รู้เนี่ย
แล้วจานชามด้วย
นั้นนับไม่ถ้วนเลยกี่คันไม่รู้ <laughs> นะ
แล้วเดี๋ยวขออนุญาตพอดีผมมีเดี๋ยวต้องมีไอ้ตัว
ซื้อกันทั้งบ้านเลย ฮะ
ฮอนฮอน
อะไรนะฮะ
ฮอนไอตัวไอ
ฮอน ฮอนคืออะไรฮะลำโพงฮอนเหรอ
อ๋อ แกมาโฟนฮะ
ฮะ
แกมาโฟนเครื่องเล่นแผ่นเสียง
คือเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงอ๋อมีด้วยเหรอฮะ
นี่วันนี้โอ้โหเดี๋ยวมีตัวผมมันจะดูตัวใหม่
เป็นอย่างดีเลย
อ่าจริงๆมันตัวมันจะใหญ่กว่าครั้งที่แล้ว
เหรอแต่เพลงเนี่ยเปิดได้นะเปิดได้ตลอด
ไม่ไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหม
เพราะว่าผม
แต่งเอง
ผมทำมาแล้ว <laughs> นะฮะ
แต่งเรียบร้อยแล้ว
เป็นของ YouTube เขาอนุญาตให้ใช้
อ๋อ
นะผมเลยสามารถลองเครื่องเสียงได้
ได้ครับงั้นเดี๋ยวขอให้ผมไปเอาระหว่างนี้ผมไปเอาของ
นะ นั้นนั้นอันนี้เปิดเสียงแค่ไหนนะเดี๋ยวผมจะลอง volume ให้เขาดูนิดนึงอาจหยุดไว้แค่ตรงกลางนี้นะคุณตั้งมือถือไว้ที่ไหนก็ได้ผมจะไปลองแค่
นี่เปิดนิดเดียวครับ
volume เฉยๆนะฮะ
มาลำโพงยังต้องอยู่นะฮะ
เดี๋ยวคุณจะไปเอาลำโพง ไอเครื่องเล่นแผ่นเสียง นี่นะฮะ เนี่ยเปิดได้อีกนะ นี่ฮะยังขึ้นได้อีกเยอะเลยนะฮะ เหลือๆเลยนะฮะ ก็คือว่าทาง organize ที่เขาไม่ได้จัดงานนะฮะเขาเขามาฝากทางร้านขายนะฮะ ก็คือขายลดราคาให้ถูกๆนะฮะ ยี่ห้อนี้นะฮะ ลองไปลองไปค้นดูนะฮะ Tada Pro เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ ดี เอส นะฮะ นี่ฮะ ก็คือเขาให้พร้อมขานะฮะ
Head and Shoulders สยบความคัน สวมกอดด้วย Head and Shoulders ลดรังแคและการสะสมของแบคทีเรีย
เป็นลำโพงสิบห้านิ้วนะฮะเนี่ยดอกใหญ่สิบห้านิ้วแล้วก็มีเสียงแหลมนะฮะ ก็มีของขายหลายอย่างนะฮะ มาชมกันได้เลยนะฮะอันนี้คืออ่าพี่แกมีคนมาฝากขายลำโพงนะฮะก็เลยขายให้นะฮะ ลองมาคุยได้นะฮะลองโทรมาคุยก่อนนะฮะ ได้พร้อมขานะครับเนี่ย ได้พร้อมอะไรเนี่ย ขาตั้งครบชุดเลยนะฮะลอยๆอย่างนี้นะ เป็นลำโพง active นะฮะเสียบเสียบไฟตัวเดียว กรอบบลูทูธนะฮะ โอ้นี่มีของใหม่มาเยอะแยะเลยนะฮะ เข้ามาเยอะแยะเลยนะครับ น่าเปลี่ยนมาขายลำโพงนะฮะ <laughs> โอ้โห นี่ โอ้โห สุดยอด แกะกล่องเลย
โอ้โหนี่ยิ่ง